สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองชุมแสงค่ะ โอ๊ยทำไมปวดฉี่จังไบร์ทพาไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ ได้ ห้องน้ำโรงเรียนเรา ใช่หลังห้องเนี่ยสะอาดมาก สะอาดเหรอ เธอลองหันไปดูข้างหลังสิ สะอาดมาก อุ๊ยทำไมอุปกรณ์ที่นี่ครบจัง ใช่แล้วเขาเขาเขาทำมาไง
เรามีเวรกันทำความสะอาด
โอ้โห อากาศถ่ายเท จุดล้างมือ มีสบู่ล้างมือ ถูกสุขลักษณะ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ พวกเราขอขอบคุณ โครงการดีๆ
สุขาดี มีความสุข
ที่ทำให้พวกเราได้เข้าห้องน้ำดีๆ และปลอดภัย